เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Epic Treasure Server เอ่อ Global นะครับผมอ่าก็อย่างที่ได้บอกไปในปกคลิปเลย ก็เราจะมาทำการบอกโค้ดของเซิร์ฟ Global นะครับผมทั้งหมดสองคือสองพุ้ยสองโค้ดนะครับผมตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอทำการใส่โค้ดแป๊บนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวตัดภาพเลยว่ามีอะไรมั่งโอเค สักครู่นะจ๊ะ โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการใส่โค้ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าได้อะไรบ้างนะจ๊ะโอเค เข้าไปที่เมลอ่าโอเคมิสเตอรี่โบอัพคลิปตอนนี้กูไม่ตัดด้วยอะดิโอเคทำการรับของไปเลยนะ ก็ได้ประมาณนี้เลยผมได้ทั้งเบียร์สิบอันแล้วก็ได้เพชรอีกหนึ่งพันรวมถึงใบอัปเกรดแล้วก็เงิน แล้วก็มีไอ้ที่บึ้มด้วยนะผมเอาไปเอาไปเล่นกิจกรรมแล้วก็มีแก้วแล้วก็เอ่อที่ดันดาวนะอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับ CODE ใหม่ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด
กดไลค์ กด Subscribe และก็กดติดตามให้ช่อง KYUKAISUS GameNoob ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการรีวิว และก็แจกโค้ดแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอ้ยติดตามด้วยกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ตามนั้นเลยบ๊ายบาย